ตัดโมเมนต์ร้อยหนึ่ง
เหี้ยให้เสียงรุด
จะไปไหนดีเนี่ยไปเองก็ได้
Spike planted.
วางเรียบร้อยแบบ
เอาเฮ้ย
อุ้ยเออหลัง
อยู่ตรงรถตัวหนึ่งอ่ะเนม
น้ำแข็งนั่นแหละน่าจะมีมั้ง
ตัวน้ำแข็งเนี่ยนะ
อืมคิดว่านะแต่บ้านเล็กก็คงมีเหมือนกันแหละ
กูว่าซ้ายไอ้เหี้ยซ้ายในเลยเนี่ย
One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งมันล่าสุดมันอยู่ตลาดอะบ้านเล็กมั้งแถวบ้านเล็กอะ เฮ้ย
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ก้าวมา เออกูเลย
เออมึงจะปาระเบิดอัดตัวเองไง
ตายตาย
กูจะพยายามเช็คทุกมุมด้วยตัวกูเองอะนะ <laughs> เพราะถ้าฝากคนอื่นแล้วก็เพี้ยแล้วก็จะหันไปไม่ทัน
แม้ว่า เฮ้ยมึงต้องฝากชีวิตไว้เหมือนเศษเมื่อวานด้วยไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ฝากไอ้ยิ่งกูจะดูเอง
ไม่โยกละ
บีบีในบีเฮ้ยหน้ากูวะ
เออไม่โยกไม่โยกแล้วในบีในบีใน
เฮ้ยเดี๋ยวนะตัว
โอ้โหหน้ากูจริงด้วย
บีในบี
ลาก่อนเพื่อน ปล่อย
โอเมน
อยู่ข้างใน
ทำได้แค่นั้น
เจ็บอยู่
ไม่โยก
เลน่าก็อยู่ยิงเลน่าแปดสิบนะแต่มันฮิวละ
เอ้ย
ยิงไปร้อยสี่โอเมนอะ
วางละ
วางไว้นู่นเหรอนี่ไงล่ะ
ลากเมาส์ไม่ทัน
Planted.
เออ
นี่ไง
One enemy remaining.
เออ
ขวา ขวาเออนั่นแหละใครวะเนี่ย
Last player standing.
ขวาขวาสุดเลย
ขวาเออ
ยิงมันเออ
เออเป็นไงผมสองร้อยไอคิวอ่ะ
ถ้าเมื่อกี้ยิงไม่โดน
อ่าฮะฮะ
หมอนี่คนในตี้เดียวกับเราใช่ไหม
ไม่ใช่
ใครไม่รู้
ไม่ใช่
ว่าคุยด้วยตั้งนานเลยแบบ เอาเหี้ยโยกปะวะ
โยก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 มันปิดกำแพงมาแล้ว
เพื่อนเป็นอะไรเหี้ย
อ้าวไม่ได้ไม่น่าโยกแล้วแหละ
ไปเช็คสัก ครั้งก็ไม่เสียหายอะไร
มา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 
ม่อนมาอยู่เอก็ได้นะมาน่าเข้าเอนี่แหละ
มันยัดทุก skill เลยเหี้ย
โอ้ย
มันหิวละเสกมันสวยมีตัวหนึ่งเก้า
มันอยู่หลังกล่องกูยิงรู้ไม่ได้
ไอ้คุมปืนไม่อยู่ เอ้ยขอบใจแฟด
Thirty seconds left. One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งขวาอีกตัวหนึ่งขวามือขวามือเลยตลาดตลาดตลาดขวาเลยขวาเลยขวาเลย เออ
ไหน
ปล่อยโดนมา
เห็นโดน
วะอ๋อ
ปล่อยโดนมา
ขวา ขวาเดินประตูกูว่าโดน เออ
ระเบิดหันษา
ของเล่นพี่อะ
Last round before the switch.
สายแก๊ด เก็ตอย่างนี้แหละ
เออไอตัวนี้ตัวแกเจ็ตจริงนะ
โอ้ยยิงโดนไปสองนัดอะ ไม่ตาย
อยู่วินโดว์แหละตัวนึง
เย่ เฮ้ย ห้องน้ำตัว
ว้าวับ
หมอแม่งยิงเพื่อนนี่อ่ะไอ้บอมตกเนี่ย
สไปดรอปสไปดรอป
มีไหมไม่อยู่
อย่าบอกนะมัน save ปืนไอ้เหี้ยนี่มันตาสุดท้าย
อยู่ไหนวะ
นั่นนั่น
เลย
อยู่นู่น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นนั่น
เอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ย สะบัดขวา
เฮ้ยมีดมีดมีด
เออ
มันสวยงามซะเหลือเกิน
กูเกือบจะพูดประโยคมาลีเลยสะบัดขวาเพื่อหวังผลไม่เยอะ
Switching sides.
<laughs> มาร์คมาร์คเลน่าไป
เปิดกำแพงให้แล้ว
ไม่รู้อะไรกูยิงไปก่อน
ระวังเลย
สวย
เปิดประตู
เหมือนมีมุมขวา
โอ้ยตายจะตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มุมซ้ายด้วยมุมซ้ายด้วย
อู้หัวแตก
โอ้อันนี้ขออันนี้ขอผ่าน
Last player standing.
ลาก่อน
โอ้
ลาก่อน ลาก่อน
เออ
ลาก่อน
จะรอดไปแม่งยังไงดีเนี่ย
ใครวิ่ง
บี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  ยี่หก บีเข้าหมดเลยบีเข้ามาหมดเลย
เอ้า เอก็มีว่ะพี่เนมระวังนะ
เสียเตียงซ้าย
Out of charges.
เลน่าล่าสุด
One enemy remaining.
เลน่าล่าสุดอยู่บนหัวผมเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยเลน่า
เอ้า
Thirty seconds left.
ตรงไหนวะอ๋อ
ลองอ้อมมาจากฐานเรานะ
บนหัวมึงเนี่ยนะ
ล่าสุดอะนะที่ผมเห็นแต่ผมถอยก่อนอุ้ยอ่าอ้อมฐาน ก่อน เฮ้ยหันหน้าเข้ากำแพงก่อนหันหน้าเข้ากำแพงไว้ก่อน
เนมไม่โชว์สเปรย์เข้าไปว่าเนม
หัวจะได้ไม่
Player standing.
โอ้โหแล้วเอา <laughs> โทษที
ตายเหี้ยตาย
ลองของอยู่กำลังฝึกโดนอยู่
report มันมันฆ่าเพื่อน report มัน
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยกูเห็นมันเดินไปไกลแล้วกูเลยลองดู
มันจงใจ
กูฝึกโดนไง
มันยมใหญ่
คนทรยศเออ
ไม่รู้กูเพิ่งได้เมื่อวานอย่าว่ากู
ตัวซ้ายยังไม่ตายนะ
ซ้ายซ้าย สองตัว
เอออีกตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
เออ เดี๋ยวไอ้มอนตายเดี๋ยวไอ้มอนตาย
แบบเปิดเต็มหน้าเลย อร่อยเลยเมื่อกี้
แล้วอีกตัวไปไหนวะ
ระเบิดตกอะเฝ้าระเบิดก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
อือหือนั่นไงเรา
เนี่ยไง
Thirty seconds left.
ต้องหาเพื่อนมาช่วยเพิ่ม
นี่แหละครับ นี่
เอ้ย
นี่คือคำตอบของผมครับกัปตัน และนี่แหละครับกัปตันคำตอบของผม
ไม่เลยไม่งเลือดเต็มร้อยไม่ต้องบอกไอ้สัตว์มาดูเลือดแล้ว
เนมระวัง Reloading โอ้ชิต
อ่ะพี่จียัดมัน
ไปแล้วนะ
เอา มึงทุบมาตายเลยฮะ
ตัวเดิมเลยเหี้ย เอ้ย
โอ้
ใครเล่นลิงก์
ขวาเข้า
เออช็อตลุดช็อต ลุดเออ
Last player standing.
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออ
<laughs> เรียบร้อย
สามร้อยหกสิบเอ็ด damage มึงคนเดียวเอาไปอิ่มๆเลย
มันน่าจะเอาแพงกำแพงบูทกำแพงบูทคาดว่า
โอ้ยไม่ตายยิงไม่นี่ไอ้นี่เลยไม่โดนเลย
หมอยี่สิบ ไม่น่าเดินไปพีกเลย
อย่าพูดหมอได้ไหม บีเข้านะ
ไอ้สัตว์หันหลังปุ๊บ timing โคตร เหี้ยเลย
Last player standing.
หันหลังปุ๊บแม่งเอาเลย
โดนดัก
เออหันหลังปุ๊บไม่เอาเลยสัตว์
Spike planted.
หนึ่งต่อห้าไอ้เหี้ย
จะรอดหรือไม่ไม่
ไม่
ไม่รอดแน่
หาเก็บปืนไรสัตว์
เอา
ไอ้เหี้ยผ่าอย่างแย่ไงไอ้สัส
เปลี่ยนของ ป๊าบ
ไฟดับอย่าว่านะ
แล้วกิน
รีโหลดปุ๊บโดนยิงม้วนหน้า มันจะต้องวิ่งมาทางนี้หรือเปล่าแล้วมึงเดินไปหามัน เออ
เอ้ย
ๆเฮ้ย
เอาวะเฮ้ย อีกตัวหนึ่ง
ไม่พอเลยวะ
เออ
มีการหันหลังกลับด้วยเหรอ
ระแวง
โอ้ยคนเดินกันเต็ม
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
ทิ้งทิ้งปีทิ้งปีแล้วนะทิ้งปีแล้วนะ A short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  A A short จะเข้า A short จะเข้าลองด้วย
กูทำอะไรเนี่ย
โซว่าโซว่าอยู่หน้าบีด้วยนะ
มาละ
ไอเนี่ยข้างมันสวย
แต่แต่หน้าแบบ
อุ้ยอุ้ยออฟออฟ
มีสองมีสอง
บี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  เอ้ย ในกินใช้กินหรือเปล่าบีหนึ่ง
Ten seconds left.
กลางกลางกลาง
ขวาพี่เนมขวาตัวหนึ่ง อุ้ยอื้อหือ
บอก
ลองพี่เนมตอนนั้นออฟ
เมโอเมนด้วย
Last player standing.
อ้าวไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
โอ
อ้าว
โอเมนออฟอย่าออกไปเลยพี่เนมไม่นะฆ่ามันเอามัน
เฮ้ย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 
โอ้ยกระสุนอยู่ตีน เอ้ย
อย่างน้อยออฟ
เมื่อกี้กูเห็น
ยิงเป็นชุดไม่ได้เคาะเอาก็ได้เฮีย
มันก็ตายแล้ววะ
เมื่อกี้กูเห็นนะโอเมนไอ้สัส skin อย่างนั้นน่ะกูรู้มึงจะ save ไว้ไอ้สัส
อัพกู
<laughs> วาร์ปผมได้ยินเสียงคนวาร์ป
บีบีช่วยหน่อย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยเหี้ยทำอะไรวะ
นึงพี่
โอ้โห
มันไม่เด้งไปข้างหน้าไอ้เหี้ย
ไม่ มันเก็บระเบิดไปแล้ว เอ้ย
ต่อไปแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้โห
Spike planted.
เฮ้ย
ในลึกในลึก
ยิงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันก็มาซ้อน
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ย
เอ็ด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 
อุ้ยไม่ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยฮักคีบอมเลยสัตว์
เกือบ
แหละอย่างเงี้ยแหละเหี้ย
ก้าวฮิวได้ไหม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลัง
ตรงนี้ตรงนี้รูนี้รูนี้รูนี้
อ๋อรู้นั่นแหละ
เออนั่นน่ะโอเมน
เอ้ย
เพื่อนเข้าได้เหรอ
ไปเลย
ได้ยินเสียงตรงกลางนะได้ยินเสียงวิ่ง
เออเพื่อนเข้าไปแล้วน่ะ
เดี๋ยว
ตรงกลางนะ
น้ำแข็ง
แต่ไม่รู้ไปไหน
ผมจะอันตินะ เฮ้ยวางไม่ได้เราเขาแก้เราอะ
สวย
One enemy remaining.
สวย
ไม่อยากอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่น
อุ้ย
เย่
ดีมากเพื่อน
นาทีชีวิตอีกแล้วเหรอ
ไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนั้นไงแต่เพื่อนเช็ค
กูยังเช็คไม่ถึงเลยเหี้ย
นาทีชีวิตบ่อยนะ นาทีชีวิตบ่อยนะเนี่ย
ถ้าเมื่อกี้เด้งไปนี่คือแบบเป้าบินมันอะ มันนี่ไล่ยิงตามอากาศเลย อื
มาทำไม
สวย
ม
ไอ้สัตว์มาทำไม
ไม่อายบ้านนาละนวลน้อง
มีอีกตัวหนึ่ง
ขวามือตัวหนึ่ง
ไม่ยิง
เอาเหี้ยหลังอีก เอช็อตโล่งไหม
ไม่รู้อ่ะมันมีควันอ่ะไม่เห็นอ่ะ
เอมีตัว มีมีโอเมนมีโอเมนระวังไม่ไม่ช็อตก็ลองอ่ะมีโอเมน
ในวะสอง เช็คซ้ายไป
เออไอ้เหี้ยนี่รำคาญเอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวมายิงกู
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยคนแต่ดูหุ่นไอ้สัตว์เอ้ย
เอามันเอามันเอามัน เอามันไปไหนแล้ววะ
เอ้ยกูเข้าไม่ได้มึงอย่าเดินบังกู
<laughs> ไปเลยไปเลย
เข้าบีเอสัตว์
เอ๊ะโอเมนมันอยู่นี่นี่ไปดิปะ
Thirty seconds left.
ไปแล้ว
ไปบีไปบีไปบี
ดันเลยดันเลย ไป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 
มึงสแกนอะไรวะนะ
โล่งๆเลยนี่โล่งๆเลย
กูรำกูรำคาญเสียงหุ่นนะ เหี้ย
อ่ะวางโล่งๆเลย
ในมันปืนลูกซองใช่ไหม
ใช่ใช่ มันคงจะเก็บกลแล้วแหละระวัง
จะเปลี่ยน
อ้าวเฮียโดนเพื่อนแดกไปนู่นแล้ว
เออ